ฟายเมล เพื่อนฟังวันศุกร์
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ FriMuse เพื่อนฟังวันศุกร์วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่อยู่ในใจลึกๆของใครหลายคนนั่นก็คือความแข็งแกร่งที่เราแสดงออกกับความอ่อนแอที่เราซ่อนไว้ คุณเคยได้ยินไหม ที่เราต้องสวมบทบาทเป็นคนที่เข้มแข็งในสายตาของคนอื่น เป็นคนที่ต้องรับมือได้กับทุกเรื่อง เป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งพิง เป็นรอยยิ้มให้ใครได้เสมอแม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เราทำทุกอย่างเพื่อให้ใครไม่ต้องเป็นห่วง เราไม่อยากให้ใครเห็นว่าเรากำลังสั่นคลอน แต่พอกลับมาอยู่คนเดียว ความจริงก็ถูกเปิดเผยใช่ไหมล่ะครับ ภายใต้กรอบที่คนอื่นมองเห็นนั้น มีใจที่อ่อนแอเหลือเกินซ่อนอยู่ มันอ่อนล้า มันเหนื่อย มันเปราะบาง และมันก็ต้องการใครสักคนที่คอยรับฟัง แค่รับฟังก็พอ ไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะครับที่เราจะอ่อนแอ ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่การไม่ร้องไห้ ไม่ใช่การไม่รู้สึกอะไรเลย แต่มันคือการยอมรับว่าเราอ่อนแอได้ และยังคงก้าวเดินต่อไปได้ต่างหาก จำไว้เสมอนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลา คุณอนุญาตให้ตัวเองพักได้ ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหน การที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ อย่าลืม ใจคุณเองก็ต้องการการดูแลเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ฝ่ายมิวเพื่อนฟังวันศุกร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ศุกร์นี้มีมิว